สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบ้านเจทินะคะ ในเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ อยากทานอะไรที่มันแบบว่า แซ่บๆจี๊ดๆซีดๆปากหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เมนูยำเนี่ยลงตัวที่สุดแล้ว เริ่มจากการนี่เลยค่ะ หั่นปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนสดหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็คลุกกับแป้งทอดค่ะ นี่ค่ะ ชุบแป้งแล้วก็ทอดเลยนะคะ นี่ แป้งทอดกรอบเราก็ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ ก็แล้วก็ปรุงรสลงไปในแป้งทอดกรอบด้วยนะคะ ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยลงไปนิดหน่อยค่ะ เวลาทอดจะได้แบบ ปลาของเรามีรสชาติแบบเค็มๆเผ็ดๆนะคะ อร่อยๆจ้า นี่ค่ะ ก็ทอดพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมานะคะ จนปลาเราเหลืองกรอบนะคะ ตอนนี้ปลาเราสีสวยมากแล้วแบบชิ้นใหญ่ๆมันแบบว่าโอ๊ยไม่อยากนึกถึงภาพตอนทานเลยว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นี่พอสุกได้ที่แล้วจ้าชุบแป้งบางๆนะ มันก็จะได้แบบ เวลาทอดออกมาแล้วก็เป็นแบบแค่เคลือบปลานิดหน่อยนะคะ ให้กรอบๆไม่หนาเทอะนะคะ นี่เป็นผักที่เราจะมาทำยำวันนี้ค่ะ ก็จะมีตะไคร้ซอยพริกขี้หนูซอยผักชีนะคะ แล้วก็หัวหอมจ้า นี่เป็นน้ำยำที่เราผสมแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นเหมือนน้ำยำทั่วไปนะคะ ก็มีน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คนน้ำตาลทรายให้ละลายแค่นั้นแหละค่ะ นี่เป็นกระหล่ำซอยไว้นะคะสำหรับแบบว่าวาง ปลาแซลมอนลงไปแล้วเวลาทานคู่กับกระหล่ำ มันอร่อยอะค่ะ มันนัวดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำยำปลาแซลมอนลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ผักเครื่องปรุงค่ะ ทุกอย่างที่เราหั่นซอยค่ะ จะใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่กระไคร้ลงไปแล้ว ใส่พริกลงไป แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ คนน้ำยำกับผักให้เข้ากันนะคะ นี่เป็นกระหล่ำที่วางไว้เมื่อกี้นะคะ หลังจากนี้ก็ นำปลาแซลมอนทอดกรอบของเราเนี่ยค่ะ มาวางเลยค่ะ เน้นอร่อยด้วย เน้นสวยงามนะคะ ต้องมีการจัดเรียงค่ะ เหมือนเราทานข้าวอยู่บ้านแต่ว่าเป็นประหนึ่งเหมือนภัตตาคารค่ะ ภัตตาคารที่บ้านเจทินะคะ นี่พอเสร็จแล้วก็นำน้ำยำมาราดบนตัวปลาเลยค่ะ นี่ค่ะ พอราดเสร็จแล้วก็จัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยมากๆแล้วค่ะ ยำปลาแซลมอนปลาเจทีค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจทีด้วยนะคะ